Toyota Fortuner นะคะ รุ่นนี้เป็นโฉมแรกนะคะ คุณลูกค้าถึงปี สองพันสิบห้า นะ พรมรถยนต์ พี พี ออโต้ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันนะคะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะติดตั้งเนี่ย เราต้องนำพรมเดิมที่มีมากับรถนะคะ หรือว่าที่โชว์รูมแถมมาให้นะคะ เอาออกให้หมดให้เหลือแค่พื้นสักหลาดเดิมแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าทุกจุดเลยนะคะ แล้วเราก็จะทำความสะอาดดูดฝุ่นนะคะ ก่อนการติดตั้ง เพราะว่าตัวพรมปูพื้นเนี่ยเราจะใช้งานกันยาวๆเลยนะคะ นี่เลยให้เหลือแค่พื้นสักหลาดเดิมแบบนี้ เราจะติดตั้งจากทางด้านหลังสุดก่อนนะคะ คุณลูกค้า นี่เลยนะคะ ชิ้นหลังสุดของเราจะเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นยาวแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเราจะให้เป็นขนหนามทั้งผืนแบบนี้นะคะ วางลงไปได้ง่ายๆเลยนะคะ นี่เลย เป็นชิ้นใหญ่แบบนี้นะคะ คุณลูกค้าไม่ได้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยต่อกันนะ นี่นะคะ วางลงไปแบบนี้ได้เลย แล้วงานวัสดุของเราเนี่ยด้านนอกเนี่ยเป็นหนัง พี ยู ทนรอยขีดข่วนอย่างดีเลยค่ะ กดลงไปแทบไม่ยุบไม่ยวบเลย เพราะว่าวัสดุข้างในเนี่ยเป็น เอ็กซ์ พี สองชั้น กันน้ำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณลูกค้าไม่ใช่งานฟองน้ำสอดไส้นะคะ แล้วก็พับเบาะลงมานะคะ รถเจ็ดที่นั่งนะคะ ห้าที่นั่ง ห้าประตูที่ด้านหลังสุดนะคะ เบาะท้ายสุดเนี่ยเป็นผ้ากำมะหยี่หรือผ้าสักหลาดนะคะ เราจะให้ติดด้านหลังพับเบาะไปให้ด้วยนะคะ สำหรับรุ่นที่ด้านหลังเป็นผ้าสักหลาดนะ นี่เลยงานสวยๆแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ พี พี ออโต้ มีตีนตุ๊กแกให้ตามจุดแบบนี้นะคะ แปะหลังนะคะ พับเบาะติดลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ วางลงไปง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เวลาเปิดรถออกมาก็จะสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ติดเข้าไปแบบนี้ทั้งสองข้างเลย และสำหรับรุ่นนี้เราก็จะมี อ่า ชิ้นเล็กตรงนี้ให้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็น Fortuner โฉมแรกถึงปี สองพันสิบห้า นะคะ คุณลูกค้า คันนี้ภายในรถเนี่ยยังดูใหม่อยู่มากๆเลย ยิ่งพอมาติดพรมไปแล้วนะคะ ก็จะช่วยให้รถเนี่ยดูใหม่มากยิ่งขึ้นนะคะ คุณลูกค้าไม่ว่ารถจะอายุกี่ปีนะคะ มาเปลี่ยนพรมปูพื้นกันนะคะ ก็จะช่วยให้คืนชีพรถได้ทันทีเลยนะคะ นี่เลยด้านหลังเป็นไงสวยมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะไปติดตั้งตัวแถวที่สามต่อนะคะ แถวที่สามก็เป็นชิ้นใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ชิ้นใหญ่หนึ่งชิ้นแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าป้องกันเศษหินเศษดินที่จะร่วงหล่นลงไปในพื้นรถของเราได้อย่างดีค่ะ นี่นะคะ วางลงไปแบบนี้เลย งานจะตัดตรงรุ่นเข้ารูปเข้ามุมแบบนี้ เว้าตามขาเบาะให้อย่างตรงรุ่นแบบนี้นะคะ ตรงที่ล็อกเบาะเราก็เว้าไว้ให้นะคะ นี่เลยมีกิบล็อกนะคะ กิบล็อกก็สอดเข้าไปได้เลย กิบล็อกเนี่ยจะช่วยให้ตัวพรมเนี่ยไม่เผยอออกมาค่ะ คุณลูกค้า ดังนั้นนะคะ เวลาใช้งานเนี่ยจะไม่ขยับไม่สไลด์ระหว่างขับขี่แน่นอนนะคะ นี่เลยกิบล็อกวางเสียบลงไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็พับเบาะนะคะ เราก็จะไปติดตั้งในส่วนของแถวที่สองกันต่อนะคะ นี่แถวที่สองของเราก็เป็นชิ้นใหญ่หนึ่งชิ้นเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้า โรงงานของเราเนี่ยอยู่ที่ลาดหลุมแก้วปทุมธานีนะคะ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตตลาดบางใหญ่เนี่ยเพียงแค่ สิบห้า กิโลเท่านั้นนะคะ ฟังดูอาจจะเหมือนไกลแต่ว่าวิ่งเข้ามาทางเส้นบางบัวทองสุพรรณบุรีนะคะ ทางนี้ติดกันกับเขตบางบัวทองเลยนะคะ เป็นลาดหลุมแก้วแต่ว่าติดกันกับเขตบางบัวทองเลย ห่างจากบางใหญ่ตลาดบางใหญ่เนี่ยแค่ สิบห้า กิโลเท่านั้น วิธีติดตั้งแถวที่สองก็วางตรงกลางตรงนี้เข้าไปให้ตรงก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไล่ใส่ด้านซ้ายด้านขวานะคะ ลูกค้านี่นะคะ ดูจากตรงกลางคอนโซลตรงนี้ให้ตรงก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปไล่ใส่นะคะ ติดตั้งด้านซ้ายด้านขวาอีกทีหนึ่งนะคะ งานของเราเนี่ยผลิตตรงรุ่นตรงปีแบบนี้เลย เพราะว่าเราเนี่ยออกแบบแล้วก็วัดแบบจากขนาดของพื้นรถคันจริงค่ะ ดังนั้นเวลาติดตั้งเนี่ยจึงติดตั้งง่ายนะคะ แล้วก็ติดตั้งออกมาได้สวยงามแบบนี้เลย นะคะ นี่นะคะ เราตัดด้วยระบบคอมพิวเตอร์ทุกชิ้นนะคะ คุณลูกค้าจึงมีความแม่นยำในการผลิต สูงมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ตัวเป็นตัวใยดักฝุ่นนะคะ ติดตั้งพรมเสร็จแล้วก็ติดตั้งตัวใยดักฝุ่นเข้าไปแบบนี้นะคะ ใยดักฝุ่นเนี่ยสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้แบบนี้เลย เราจะมีกระดุมไปให้นะคะ นี่เลยกระดุมแบบนี้นะคะ คุณลูกค้า ถ้าสั่งเข้ามาพร้อมกัน เราจะเจาะไปให้ตั้งแต่ที่โรงงานเนี่ยพร้อมส่งให้คุณลูกค้าพร้อมกันเลยนะคะ แต่ว่าถ้าหากคุณลูกค้าสั่งเข้ามาทีหลัง สั่งพรมไปก่อนแล้ว อยากจะมาสั่งตัวใยดักฝุ่นเพิ่มทีหลังตรงนี้ต้องเจาะเองนะ ดังนั้นแนะนำเลยคุณลูกค้าที่สนใจหรือกำลังดูอยู่นะคะ ให้สั่งเข้ามาพร้อมกันได้เลย เพราะว่าตัวใยดักฝุ่นเนี่ยจะช่วยให้ทำความสะอาดง่ายมากๆนะคะ ตัวพรมปูพื้นเนี่ยเป็นหนังใช่ไหม แล้วทีนี้พอเราใช้ตัวใยดักฝุ่นไป เราสามารถดึงตัวใยดักฝุ่นเนี่ยออกมาทำความสะอาดได้ โดยที่ไม่ต้องรื้อพรมออกมาเลย ส่วนตัวพรมปูพื้นนะคะ ก็แค่ดูดฝุ่นเช็ดทำความสะอาดได้ตามปกตินะคะ เพราะว่างานของเราเนี่ยกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่แจ้งเลยนะคะ ไม่ว่าเท้าจะเหยียบน้ำขึ้นไปบนรถหน้าฝนนะคะ หรือว่าเผลอทำน้ำหกในรถก็สามารถเช็ดได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ถอดออกมาทำความสะอาดได้แบบนี้นะคะ ล้างได้นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็นำกลับไปใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้แถวที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วเร็วมากๆเลย ต่อไปเป็นแถว ฝั่งคนขับนะคะ เวลาติดตั้งแถวที่สองเนี่ยเราก็จะปรับเบาะไปด้านหน้าให้สุดนะคะ ลูกค้า พอติดตั้งด้านหน้าแล้วก็ปรับเบาะถอยหลังนะคะ จะได้ติดตั้งง่ายๆนะ หากคุณลูกค้าสนใจอยากมาติดตั้งที่โรงงานเหมือนคุณลูกค้าท่านนี้นะคะ เพียงแค่เลือกสีเลือกลายนัดวันจองคิวกันเข้ามาก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีเข้ามาเลยเนี่ยจะไม่มีคิวและไม่มีของให้ อย่างลูกค้าท่านนี้เนี่ยเลือกไว้เป็นสีดำด้ายแดงนะคะ แล้วก็เสริมด้วยตัวใยดักฝุ่นสีดำเข้าชุดกันเลยแบบนี้นะคะ อันนี้คือของเราเนี่ยไม่มีงานเก่าค้างสต็อกนะคะ ลูกค้าต้องสั่งผลิตกันเข้ามาเราถึงจะผลิตนะ เพราะว่ารถแต่ละรุ่นเนี่ยพื้นรถเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ อย่าง อ่า Fortuner โฉมนี้ สองพันสิบห้า กับปี สองพันสิบหก เนี่ยก็จะคนละแบบกันเลยนะคะ คุณลูกค้าอย่างที่เรียกกันว่า minor change นะคะ พื้นรถ บอดี้รถนี่ก็คือจะแตกต่างกันออกไปเลย ดังนั้นเราไม่สามารถสต็อกสินค้าทุกสีทุกลายของแต่ละรุ่นไว้ได้ คุณลูกค้าต้องเลือกสีเลือกลายให้ถูกใจนะคะ แล้วก็ค่อยนัดวันจองคิวกันเข้ามา เงื่อนไขในการจองคิวก็คือจะมีมัดจำนะคะ คุณลูกค้ามีมัดจำนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็ชำระที่โรงงาน การมัดจำเนี่ยก็จะเป็นบัญชีบริษัทเท่านั้น เพจของเรามีทั้งหมด สิบ เพจด้วยกันค่ะ คุณลูกค้า แต่ว่าเพจจริงจะระบุชื่อบัญชีไว้ที่หน้าเพจเลย และการโอนเงินชำระค่าสินค้าหรือว่ามัดจำเนี่ยก็จะเป็นบัญชีบริษัทเท่านั้นนะคะ มี สอง บัญชีด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง บัญชีบริษัท ออโต้อินเตอร์กรุ๊ปนะคะ แล้วก็ สอง บัญชีบริษัท พี พี Autosport ค่ะ นี่เลย มี สอง บัญชีนี้เท่านั้นนะคะ ไม่มีบัญชีบุคคลนะคะ คุณลูกค้า ไม่มีบัญชีบุคคลนะคะ อ่า เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วเป็นชิ้นฝั่งคนนั่งข้างนะคะ
ปกติครับเดี๋ยวพับไหมครับ เดี๋ยวผมพับให้ เดี๋ยวถ่ายรูป
นี่ค่ะ สวยมากๆเลย ต่อไปเป็นชิ้นฝั่งนี้ชิ้นสุดท้ายแล้ว คนนั่งข้างเร็วมากๆเลย ยังไม่ถึง สิบ นาทีเลยนะคะ นี่เลย เอาพรมเดิมออกให้หมดนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ค่อยใส่ตัวพรมปูพื้นรถยนต์ พี พี Auto เข้าไป แล้วก็ค่อยติดตัวใยดักฝุ่น เป็นไง สวยเข้ากันแบบนี้เลยนะคะ งานนะคะ เมื่อราคาต่างกันคุณภาพย่อมต่างกันค่ะ คุณลูกค้า อย่าเห็นแก่งานราคาถูกที่ราคาห่างกันไม่กี่ร้อยนะคะ หรือว่าหลักพันนิดๆ อ่านะคะ ถ้าของเราเนี่ยการันตีได้เลยนะคะ กล้าผ่าพิสูจน์วัสดุภายในให้คุณลูกค้าดูว่าข้างในของเราเนี่ยเป็น เอ็กซ์ พี อี ทั้งสองชั้นกันน้ำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีงานสอดไส้เกรดฟองน้ำราคาถูกทั่วไปที่ขายกัน แบบนั้นเราไม่มีไม่ได้ผลิตเลย แล้วก็ไม่ได้ขายนะคะ คุณลูกค้าเราขายเกรดเดียวเท่านั้น สั่งจากเพจนี้มั่นใจได้เลยว่ารับได้รับสินค้าเป็นของแท้เกรดพรีเมียมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คุณลูกค้าส่งตรงจากโรงงาน มีบริการหลังการขายอย่างดี เราไม่ใช่แค่ร้านออนไลน์ทั่วไปนะคะ แต่เขาเราคือโรงงานผลิตเอง ส่งตรงจากโรงงานผลิต มีบริการหลังการขาย ไม่ทิ้งไม่หนีไม่หายไปไหนค่ะ มีตัวตนจริงนะคะ คุณลูกค้า พี พี Auto เนี่ยจำหน่ายมามากกว่า สิบ ปีนะคะ ดังนั้นมั่นใจได้เลยนะคะว่าเราไม่ทิ้งไม่หนีไม่หายไปไหนแน่นอน มีปัญหาอะไรมาหาเราที่โรงงานได้เลยนะคะ นี่เลย อันนี้เป็นใยดักฝุ่นนะคะ สวยเข้าชุดกันมากๆเลย สีดำแล้วก็สีดำด้ายแดงแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ อย่างที่แจ้งเลยนะคะ ว่าหากสนใจนะคะ แจ้งกับน้องแอดมินได้เลย ถ้ารับเป็นชุดนี้ก็แคปรูป แคปวิดีโอนี้ส่งเข้าไปในแชทได้เลย เดี๋ยวให้น้องแอดมินสรุปรายละเอียดให้ จะสั่งไปติดตั้งเองที่บ้านก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศ คุณลูกค้าเนี่ยต่างจังหวัดเนี่ยสั่งไปติดตั้งเองเยอะมากๆเลยนะคะ ติดตั้งได้ด้วยตัวเอง ชมคลิปวิดีโอนี้ให้จบก็ติดตั้งได้แล้วค่ะ คุณลูกค้า แค่ยกออกมาจากในกล่องก็ทราบแล้วนะคะ ว่าชิ้นไหนเป็นชิ้นไหนนะคะ งานของเราเนี่ยจะเหมือนงานจิ๊กซอว์เลย ดังนั้นสั่งไปติดตั้งเองที่บ้านได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะส่งให้คุณลูกค้าไปติดตั้งเองนะคะ คุณลูกค้ารีวิวกลับมาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ หากคุณลูกค้าดูอยู่นะคะ สนใจเป็นสีไหนลายไหนนะคะ แจ้งกับน้องแอดมินได้เลยนะคะ หรือว่า ดูอยู่เป็นรถรุ่นไหนปีไหนทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ แจ้งรุ่นรถปีรถ เดี๋ยวน้องแอดมินจะส่งตัวอย่างแล้วก็รายละเอียดให้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะพรมรถยนต์จะซื้อทั้งทีซื้อให้ดีๆ ซื้อเกรดพรีเมียมแท้ไปเลยใช้งานยาวๆหลายปีพรมรถยนต์คุณกิ๊ก พี พี ออโต้ ค่ะ